สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะมาทำแกะสลักกระเช้า ก่อนอื่นก็ต้องวัดก่อนว่าศูนย์อยู่ตรงไหน อ่า ศูนย์อยู่ตรงนี้นะ ทีนี้ตัดเลย ทำเป็นกระเช้า ฝาครอบแล้วกัน ตัดแนวนี้นะคะ แต่ใจอยากทำแนวนี้นะ อันนี้ดีกว่า เราก็ทำให้มันตั้งให้ได้ก่อนอันดับแรก ตั้งได้เสร็จแล้วก็หาเหลี่ยม ว่าเราจะเอาด้านไหนโชว์ ด้านนี้โชว์ก็ตัดด้านนี้ออก ตรงนี้เลอะใช่ไหมคะ เป็นรอย แล้วก็ตัดตรงนี้ออก อืม นี่ค่ะ ก็จะเริ่มเป็นทรงกระเช้าแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ค่ะ แล้วเราก็เอาช้อน ตักไส้ข้างในออก ตักหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมีตัวตัก เป็นอย่างนี้ อันละร้อยกว่าบาทค่ะ ลองดู ถ้าใครไปหาซื้อได้ในในตลาดอะ แล้วก็ฟักเลยค่ะ อ่ะ จะเป็นลูกอย่างนี้ ฟักจนหมดเลยนะ พอตักไปลูกๆเสร็จแล้วนะคะ ก็ฟักออกมาให้มันเป็นทรงตะกร้า ทีนี้ก็เริ่มกะระยะ เราก็พยายามกะให้มันได้ตะเข็บมันก่อน แบ่งให้เท่าๆกันนะคะ ก็จะเป็นเส้นๆเห็นไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มทำเลย
Well, here's the last event result. Make what you will of that. That's how it's looking at this juncture, but it could all change. Next up, we have the hurdles. And what a lineup!
When the race begins, run in place.
These athletes look the part, but have they got what it takes?
เรียบร้อย ได้แล้วค่ะ ข้างหนึ่ง มานี่ เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งก่อน ค่ะ พอหลังจากนั้นเสร็จก็เอา เอ่อ ที่เราฟักไว้เรียบร้อยแล้วอะมาจัดเรียงใส่ ใส่ตะกร้า ก็จะเป็นอย่างนี้
Cautious rally here. That point with a powerful shot.